แม่ใดบุลูกออกมาเมื่อคืนนี่ขอบคุณเด้อค่ะปลาเผา ตัวบักย้อย อันนี้ย้ายมาเวฟเอา เวฟแล้วก็น้ำจิ้ม ที่เนื้อกิน โอ้ยแต่แม่น ได้บุญนำลูกนำหลานนังวะ ข่อยก็ได้ บัดนี้ แม่บีกินจักคำเจ้า เจ้ากินจักคำเจ้าคืออิ่มแล้วแท้ Happy birthday <laughs> ขอบคุณค่ะ อันเมื่อคืนเนี่ย อันลูกพาไปซื้อของ ลูกบิวกับลูกยุ้ยพาไปซื้อของอยู่โลตัส <laughs> ไปซื้อของมาแล้วบัดนี้ บ่รู้จักว่าเขาซื้อเค้กมาให้ไผ เห็นแต่เขาไปร้านขนมอยู่ เพิ่นก็แอบๆแม่น่ะล่ะ คิดว่า เพิ่นเลยมา Happy Birthday ล่วงหน้าเด้พี่น้อง วันที่ 21 ตุลาพุ้น วันเกิดยาย แต่ว่าก็ชวนน้องแอนอยู่ น้องแอนว่าว่างอยู่ แต่ว่าสิได้ไปบ่ จักสิเล่นอยู่ไส ชวนแม่แตน <laughs> ต้องเอาผ้าตัวนั้นลง ตอนเขาโดดลงหั้นแม่ เดี๋ยวยายเอาผ้าให้ก่อน นี่เห็น เพิ่นก็เลยว่า เพื่อเพิ่นบ่ได้ไป เพิ่นทำงาน เพิ่นเลยว่า <laughs> ค่ะ ลูกเพิ่นก็เฮ็ดให้ซุปีนั่นล่ะ เด็กน้อยเขาก็บ่นั่น เขาก็บ่ลืมเฮาเนาะ ลูกเต้าเฮาเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะ คือกันเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง อยู่นำกันเฮา เฮาเกิดร่วมโลกกันแล้ว ฮักกันแพงกัน หมู่เจ้าบ่มา ข้อยก็เอิ้นหมู่เจ้ากินอยู่นี่ล่ะ กินข้าวนำกัน กินปลาเผาก่อน ย่ากันเบิ่งพุ้น เดี๋ยวสิส่องไปให้ดอก ให้เบิ่งดอก พ่อเพิ่นก็นอนทันได้ตื่นอยู่ ขอบคุณค่ะ สจ. การนะคะ เคยพ้อลาวแล้วนะคะ อยู่หลังเวที ขอบคุณค่ะ น้องแฝดไปไหนคะ อยู่โน่นค่ะ อยู่กับคุณย่า คุณย่านอนเอาหลานอยู่ เมื่อคืนนี้กินข้าวกับหยังก็อยาก มันผิดต้องไปส่งสิแม่ เอาไปส่งกับไก่คักคัก นี่ตาแล้วตู่
เป็นนักค่ะ
เออหนักแข้งหนักขาแมนแมนแมนเช้ากินมายังกินอีกอยู่บัดนี้มื้อเช้า สุขสันต์วันเกิดค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
เอากินไป
เดือน17อันนี้เฮ็ดไว้ให้ลูกลูกลงมากับลูกก็สิกินซุ้มนี่ละ ตาสวดจะค้ำก่อน อิ่มหรอ ร้านย้ายไป พายากินผักหลายๆ เพื่อกินเขาก็แซ่บมาเมืองยายแสนนะ มันต้องกินผักเยอะๆ ขอบคุณค่ะ กินหรอ ทำนี่ วันนี้ก็สิเอาไว้นี่ไว้ให้ลูก ลูกลงมาก็สิเวฟไปให้ลูกกิน เข้ากล้องกับยายเหรอ นะ มันจะนั่งอ่ะนั่งตรงนี้อ่ะเอานั่งตรงนี้อ่ะ น้องเพชรนะคะโอ้ยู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 กินอะไรลูก อีอี หนูจะกินอะไร ขอบคุณยายจู ส้มยายยังกินอยู่นะคะ ขอบคุณส้มนะคะ ก็ มาลัยน้ำใจโอ้ยอย่าไปซักอีหล่าครับแพง เอาซักมาดิ ซักหมักอันองุ่นไหม เอากินลูกกินบู๊ยพูดอ่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ แก้ว แก้ว เอาองุ่นไปจิ้มแก้ว เนี่ยบ่วนในจังไหน หลานป้อนเนาะ จะขึ้นไปใส่อีกบ่ดิ ไปเอาไหนแม่เอาให้มึงมาไหนเอาไหนลูกไหนซี่ก่อนเอาไหน ซี่ละเอาไหน อันนี้เอาบ่ได้อันนี้ไว้ถ่ายพ่อกิน อันนี้ไว้ฐานะอาร์ตกินเนาะ ไหนลูกไม่ได้นะไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ขึ้นไปนี่เป็นเรื่องเลยนะ เจ้าอะ แตกสองอย่างหรอ ยิ้มอย่าไปยิ้ม จิ้มแล้วข่อยก็ได้กินตัว อุ้ยแซ่บให้มักอันนี้ไหม นี่ไหมพี่น้อง องุ่นไหม องุ่นของคุณงามเหรอพวก เคยกินเท่านึงตอนไป งานนั่นหาพี่น้องที่สระบุรี งานแต่งหลานสาว มานี่ เลยจอดข้างทางกินเขาเนาะ เขาเจ้ามาขายให้โลละ160 <laughs> อะไร อร่อยเหรอคะ ไหนดูสิว้าย <laughs> มันแตก ว้าย ยายชิมก่อน ยายชิมก่อน อร่อยไหม ยายชิมก่อน ชิม ชิมดูลูก ชิมดู อร่อยนะ หนูล่ะชิม โอ้ย มันยังน้อวันนี้มาทางก้นมาเนี่ย ทางก้นข่อย โอ้ย มาแล้ว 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 สองคน ผู้นี้ก็จมบ่ขึ้น ฮะ กล้อง เห็นกล้องไหมนะ เอ๊ะ ขอดาว ดาว อุ้ย ก็ไปพูดกับยายนู่นนี่ มาขอดาวอะไรทาง หันหน้ามาทางนี้ ขอดาวจ้า พูดก่อน ขอดาวจ้า ขอดาวให้ยายหน่อยจ้า มีคนมาลุยแล้วจ้า ว้าย อย่าบีบ โอ้ย นางเห็นไหม อย่าบีบ อย่าบีบนะลูกเด้อ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เอาหนูกิน หนูกิน อร่อยมาก ทำยังไงเอา โอเค หนูจ้าหรือยัง เดี๋ยวจ้าหรือยัง จ้า พี่น้องเอ้ย